不是，
这样一个，你这个这个这个普通话。
นี่ผู้คนกำลังอ่า เบิ่ง พระแก้วมรกตอยู่นะพี่พี่น้อง จุดนี้นะ เขาบ่ได้ให้เขาไปกราบไหว้นะพี่พี่ ก็ได้แต่ยืนเบิ่งข้างนอกแบบนี้นะ ได้ยินเสียงปืนใหญ่บ่พี่น้องตึมตำตึมตำนะคะ อันนั้นคือเสียงปืนใหญ่นะพี่น้อง อยู่ฝั่งอ่า สวนหลวงนะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ตอนนี้น้องทูนก็ เข้ามาข้างในวัดพระแก้วแล้วนะคะพี่พี่ หลังที่ต่อคิวไม่นานนะคะพี่ก็เดินเข้ามาเลยนะคะ งดงามมากๆค่ะพี่พี่ ดูนะคะ เหมือนข้ามมิติมาอีกแล้วนะคะพี่พี่ คือนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆนะคะพี่พี่ นี่ค่ะผู้คนก็จะมากราบไหว้กันตรงนี้นะคะ จุดนี้นะคะ เขาไม่ได้ให้เข้าไปข้างในนะคะพี่ๆประมาณนั้นนะ
ไปไปไปบูชาธูปเทียนแล้วนะ
อ่าพี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยวนะ อยากเข้าไปกราบไหว้ พระแก้วมรกตนะ แต่ว่า เขาบ่ได้ให้เข้านะพี่น้องก็เลยแบบพากันยืนอยู่ กราบไหว้ข้างนอกอ่ะนะพี่น้องไว้ได้มาสำหรับน้องทุนนะได้มาเห็น ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีใจแล้วนะพี่น้องถึงจะบ่ได้เข้าไปข้างใน นั่นนะพี่น้องนะ นี่นะเราได้อยู่บริเวณนี้ก็ถือว่าเราได้เข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วนะพี่น้อง นี่นะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆเดินชมนะคะ เดินชมนะคะข้างในอ่ะ บนระหว่างอ่า ข้างนอกนี้นะคะพี่ๆ พี่น้องเอ้ย งดงามมหาศาล มือจนสั่นพี่น้อง มือจนสั่นบึบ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 นะพี่น้องเอ้ย มาเห็น สิ่งที่บ่คาดคิดและบ่ บ่คาดฝันนะพี่น้อง ที่ได้มาเห็นในมื้อนี้นะพี่น้อง จะจดจำไว้ ว่าครั้งหนึ่งน้องลำทูนเคยมาที่นี่นะคะพี่ๆได้มาเห็นที่นี่นะคะพี่ๆครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ นะพี่พี่ จะพาพี่พี่ย่างเบิ่งนะให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะผู้ใดที่บ่เคยมาวัดพระแก้วนะคะ ก็จะพา มาย่างชมในมื้อนี้เลยนะ เป็นแบบที่เห็นนี่เลยนะคือ ความสวยงามนะคะพี่พี่ งดงามมากค่ะนี่แค่เสานะพี่พี่แค่เสาวัดนะคะคือยังสวยเลยพี่ พี่พี่ เดี๋ยวน้องทุนจะมาดูค่ะพามาดู เจดีย์ ใหญ่ ใหญ่ที่สุดนะคะพี่พี่นี่ค่ะ จะพาพี่พี่ขึ้นมาดูเจดีย์ใหญ่ที่สุด เจดีย์สวยมากค่ะพี่พี่ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะคะพี่พี่
Oh man, you got your your oh.
งดงามมากๆ
啊，这里呢，它总共有四个小亭，这个小亭上面它有啊，这个小亭
ว้าว พี่พี่ เขาเรียกอะไรน้องทูนก็ไม่รู้นะพี่พี่ คือเดินขึ้นมาก่อนนะคะ ขึ้นมาชมความสวยงาม ข้างบนนี้นะคะพี่พี่ นี่นะคะผู้คนก็จะอยู่บริเวณข้างนอกนี้นะคะพี่
เนี่ยกล้องสีมันจะสวยกว่า
เจดีย์นะพี่พี่ นี่คือเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะคะพี่พี่ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ นักท่องเที่ยวก็คือมากันแบบ เยอะอยู่นะคะพี่พี่เยอะอยู่ นักท่องเที่ยวชอบมามากๆเลยนะ
它这里还有那个什么红酒神猴啊，你看呢，一半的猴一半的狮子，这个印度的那个门神呢，它呢
อากาศร้อนติดอันดับหนึ่งนะคะประเทศไทยนะคะ
一半猴子你看，一半的猴子，一半的狮子，
ความร้อนนะคะ
你看这里吧，那个，门神门神。
ว้าว โอ้เป็นแบบสีทองแบบทองแบบทองหมดเลยอะพี่พี่ ลายแบบทองทั้งนั้นเลยพี่ และเจดีย์ก็คือใหญ่มากค่ะพี่พี่ ต้องใช้กี่คนล้อมถึงจะ หมดเนี่ย โอ้พี่น้อย ในที่สุดคอยก็มาพอแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้น้องทุนรับทุนก็ยืนอยู่ที่ เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดข้างในวัดพระแก้วนะคะพี่พี่ ทำตัวไม่ถูกตื่นเต้นมาก ก็จะหมดแค่นี้นะพี่ๆเขาไม่ให้ไปต่อแล้วนะ อันนี้จะเป็นอ่า เขาเรียกอะไรอ่า วัดจำลองนะพี่ๆอันนี้จะเป็นเขาจำลองวัดพระแก้วนะคะ
在这里啊，我我也你你你站这里啊，可以看到对面里。哎，你站这里可以看到对面，
นี่นะคะ นี่จะเป็นรูปร่างจำลองนะคะ
可以看到对面，
ประมาณนี้เลย
可以看到对面。
这个这个是
现在呢，啊，现在比这个大一百个，一百，来，可以下这里拍照。
ตอนนี้กำลังสีพากันยางออกนะพี่น้องยางชม อ่า ในระหว่างทางไปนำกันพี่น้องอันนี้ก็จะเป็น ข้างในวัด พระแก้วนะพี่น้องข้างในนั่นเขาก็จะเก็บอ่า พระแก้วไว้นะพี่น้องพระแก้วมรกตไว้ข้างในนะเขาเข้าบ่ได้นะพี่น้องเขาให้กราบไหว้กันแค่ข้างนอกนะคะ คือแบบเขามาเห็นครั้งแรกก็คือแบบงดงามเลยพี่น้องเอ้ยจนแบบมือใหม่สั่นนะพี่น้อง
啊，这个打扮一点去国外读书，他就。
ตอนนี้กำลังจะพากันเดินทาง ย่างออกไปข้างนอกกันนะพี่พี่ งดงามเฮงไป เดี๋ยวจะพาพี่ไปเบิ่งฝั่งนี้ ขึ้นนี้ได้ปะ โอ้พาตากล้อง จะพาตากล้องล่มหรือเปล่าเนาะ ใช้แรงงานตากล้องเลย อุ้ยข้างในข้างบนนี้ขึ้นมาค่ะตากล้อง ขึ้นมาตากล้องข้างในนี่งามแฮง ข้างบนนะบ่ว่าบ่บ่แม่ข้างในนะข้างบน บ่ผิดนะพี่ อู้ ว้าว มีฮอตกล้องวงจรนะพี่น้องข้างในข้างข้างบนแบบนี้นะ เขาแบบติดอยู่สูงพวกพี่ พี่เบิ่งข้างบน ตากล้องเบิ่งข้างบนนะ งดงามแฮง โอ้โหแดดอันดับหนึ่งนะ ไปไปมานี่มานี่ โอ้ จุดนี้ก็ มาถ่ายรูปแค่นี้นะพี่พี่เขาไม่ได้ให้เข้าข้างในนะพี่ ใช่ก็อยู่ได้แค่นี้นะถ่ายรูปถ่ายอะไรได้แค่นี้ ใช่ค่ะ เสียดายนะคะ เรา
นะพี่ตั้งใจอยากจะมากราบตรงนี้นะคะ
ทีนี้ก็จะพากันเดินทางกลับแล้วนะคะพี่ๆจะออกจากวัดพระแก้วแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆแล้วเจอกันใหม่ว่าจะไปที่ไหนต่อนะคะ โอ้พี่มาดูฝั่งนี้ธงชาติไทย ใหญ่มาก
สวยงามมากเลยนะ แล้วก็เป็นนั่นน่ะ เป็นเครื่องบินไอ้นั่นน่ะ
<laughs> ใช่เป็นเมฆของเครื่องบินนะคะ ว้าว
ตอนนี้คนเขาก็น่าจะเริ่มออกกันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เขาจะปิดแล้ว
วัดเขาจะปิดแล้วนะจะปิดเขาจะปิดกี่โมง
บ่ายนี่แหละ
บ่ายโมงใช่ไหมอ๋อ
บ่ายเที่ยงนี่แหละ เที่ยงเขาน่าจะเริ่มทยอยคน
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย